รักกันไม่นานก็นาน
เราอย่าไปมองเขา
ไม่ปรารถนา โอ้ พี่จ๋า อย่ามา หลอกลวง
ไม่เคยหลอกใครเลย
ไม่เคยหลอกไหนดูสิ กี่คนเนี่ย
ฝ้ายมั่นใจเหรอว่าไปเชื่อมันนะฮะ
เชื่อได้แหม นะ
ขนาดมันยังไม่เชื่อตัวมันเองเลย
อย่าเจ้าชู้นะ
อุ้ยสัญญาไม่ได้ชู้หรอกนะแค่เอ็นดูกันหลายคนเท่านั้นเอง
ไม่เอาไว้ด้วย
ไม่หรอกนะ หอมหน่อยได้ไหม น้องเอียงแก้มมา เถิดนะ
ขัดใจพี่ซะแล้ว
น้องเจ้า
ไม่ได้หรอก
ขอหอมทีสิจะชื่นใจ
นี่อะไรอย่างไรเล่า ไม่เอา
ถ้าพี่ไม่กอดจะไม่มีใครกอดแล้วล่ะ
คนอื่
ไม่หอมก็ได้
น
กอดหน่อยได้ไหมน้องนุ่น
บ้าเหรอ
จะรักแม่คุณทุกคืน สัญญาจะเกรงใจ
กลัวพี่คิดเป็นอื่น
ชอบชอบ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
ชอบจริงเนี่ย
นั่งยืนกลัวต้องกลืนน้ำตา
รู้ไหมเล่าใจเฝ้า เรียกร้อง หนุ่ม
เนี่ย
ตามจ้องหวังปองแก้วตา
นี่เดี๋ยว
เออเอสถ้ามึงเล่นอย่างนี้มึงไปเปิดโรงแรมเลยไป
เป็นปลาหมึกเลย
ทำไมอ่ะ
แม้ รักกัน
เราจะไปมองเขาสิเขาทำใจได้
ไม่นานก็นาน
คิดถึ
ไม่
ง
ปรารถนา โอ้ พี่จ๋า อย่ามา หลอกลวง
ชมการแสดงกันต่อไปครับ
เออไหวไหวเดี๋ยวช้าช้าช้า
อุ้มเขาดีนะหนูเฮ้ยเอาว่าไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอาใหม่ใหม่ เอาโดน โอ้ยเดินนะ
เออ
อ้วนเลย
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ